จับเข่าเล่าเรื่องผี ความเดิมตอนที่แล้ว แป้งหญิงสาวได้พบกับผู้ใหญ่ลี ตามคำแนะนำของอาแปะ เจ้าของร้านขายน้ำชาเพียงแห่งเดียวในหมู่บ้าน โดยที่รวย เด็กน้อยหัวเลี้ยวหัวต่อพาไป ผู้ใหญ่ลีพาไปแนะนำสถานที่ต่างๆ ที่แป้งนั้นต้องไปทำงาน พบว่าเป็นโรงเรียนหรืออาคารไม้เก่าๆ ซึ่งมีเพียง2ห้องเท่านั้น โดยมีหลวงพ่อกับผู้ใหญ่ลีเป็นครู กระทั่งหญิงสาวได้ไปพบกับหลวงพ่อยังวัดที่ไม่ไกลจากโรงเรียนมากนัก ทว่าเรื่องมันก็มาเกิดตอนที่แป้งกำลังจะกลับพอดิบพอดี สมโชคคนสติไม่ดี เข้ามาสนทนากับหญิงสาว เขาพูดจาแปลกๆ จนทำให้แป้งนั้นกลัว ประจวบกับผู้ใหญ่ลีไปเอามอเตอร์ไซค์มาพอดี แล้วก็ไล่สมโชคไป ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอคนละ1ไลค์1ติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลังจากที่ผู้ใหญ่ลีตวาดสมโชคไป ชายสติไม่ดีรีบวิ่งหายไปหลังศาลาทันที ครูแป้งไม่เป็นอะไรนะ ผู้ใหญ่ลีกล่าว แป้งพยักหน้าก่อนจะพูดว่า สมโชคดูทีท่าแปลกๆนะ สิ้นคำผู้ใหญ่ลีก็พูดต่อว่า อย่าไปสนใจมันเลย ไอ้สมโชคมันก็เพี้ยนๆแบบนี้แหละ มันมักจะแอบดูพวกนักเรียนอยู่เสมอ ไม่รู้ว่ามันกำลังคิดอะไร แต่ถึงกระนั้น สมโชคมันก็ไม่เคยทำร้ายใคร ใช้งานง่าย ถึงยังไงก็ตามแต่ อย่าไปสุงสิงกับมันมากนัก ผู้ใหญ่ลีกล่าวกับแป้ง หญิงสาวพยักหน้ารับคำอีกครั้ง ก่อนที่ผู้ใหญ่จะบอกให้แป้งขึ้นมอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปส่งในหมู่บ้าน แป้งขึ้นไปนั่งซ้อนท้ายทันที โดยมีกระเป๋าวางไว้ที่หน้าขาเช่นเดิม ขณะนั้นผู้ใหญ่กำลังสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ทว่าเขาก็สตาร์ทด้วยเท้าอย่างแรง มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีทีท่าว่าจะติด กระทั่งผู้ใหญ่หันมาพูดกับแป้งว่า คงไม่ได้ใช้นาน ว่าแต่ครูแป้งขับมอเตอร์ไซค์ได้ใช่ไหม แป้งได้ยินก็พยักหน้า ก่อนที่ผู้ใหญ่จะสลับที่ให้แป้งมาขับมอเตอร์ไซค์แทนตน จากนั้นผู้ใหญ่ก็เอาสัมภาระแป้งมาวางไว้แถวๆนั้นก่อน แป้งถึงกับงงคิดว่าชายคนนี้คิดจะทำอะไรกันแน่ กระทั่งผู้ใหญ่เดินไปอยู่ท้ายมอเตอร์ไซค์ พร้อมนะครูแป้ง ผู้ใหญ่กล่าว แป้งทำหน้างง ผู้ใหญ่จึงแจ้งว่า ขณะที่ตนเข็นให้แป้งรีบสตาร์ทเครื่อง ต้องปลุกเจ้ามอเตอร์ไซค์แก่นี้หน่อย สิ้นคำไม่ถึงอึดใจ และแป้งยังไม่ทันได้ตั้งตัว ผู้ใหญ่ออกแรงเข็นทันที ล้อมอเตอร์ไซค์เริ่มหมุน แป้งไม่รอช้า สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ทันที ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง จนมาครั้งที่สาม เจ้ามอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ติด เสียงเครื่องยนต์ทำงาน แป้งเบิ้ลเครื่องเพื่อไม่ให้มันดับ ผู้ใหญ่จึงเดินไปหยิบสัมภาระของแป้งมา ก่อนที่เขาจะยื่นให้แป้ง พวกเขาสลับตำแหน่งกันอีกครั้ง แป้งขึ้นนั่งท้ายมอเตอร์ไซค์อย่างไม่รอช้า เอาแล้วนะครูแป้งผู้ใหญ่ลีกล่าว ก่อนจะค่อยๆเร่งเครื่องขับมอเตอร์ไซค์ออกไป ระหว่างทางนั้นแป้งก็ถามกับผู้ใหญ่ว่าที่นี่มีคนตายหรือมีผีด้วยหรือ ผู้ใหญ่ลีได้ยินก็ถามแป้งว่าไปรู้มาจากไหน หญิงสาวตอบทันทีว่าจากชิดและคนขับรถนั่น ผู้ใหญ่หัวเราะเบาๆก่อนจะพูดออกมาว่า ของพวกนั้นไม่มีหรอกครับครูแป้ง มันก็เป็นเรื่องแต่งจากพวกชาวบ้านเพื่อไม่ให้เด็กๆออกจากบ้านตอนกลางคืน ด้วยที่ว่าหมู่บ้านเรานั้นติดอยู่กับขอบผามันจึงอันตรายจะเรียกว่ากุศโลบายก็ได้ ครูแป้งก็เหมือนกันนะ อย่าออกจากบ้านตอนกลางคืนตะวันตกดินแล้วก็รีบเข้าบ้านเลย เดินไม่รู้อิโนอิเนประเดี๋ยวจะพลัดตกเหวเอา แป้งเมื่อได้ฟังผู้ใหญ่พูดออกมาหญิงสาวเริ่มสบายใจขึ้น ที่นี่มันไม่มีผีจริงๆตนนั้นขลาดไปเอง หญิงสาวคิดแล้วก็ยิ้ม กระทั่งเป็นช่วงเวลาสายๆพอดี ทั้งสองขับมอเตอร์ไซค์คันเก่าเข้ามาในหมู่บ้านอีกครั้ง มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เดิมผู้ใหญ่ค่อยๆจอดมอเตอร์ไซค์ถึงแล้วครับผู้ใหญ่กล่าวแป้งหันไปมองปรากฏเป็นบ้านเก่าๆที่เป็นไม้ทั้งหลัง บรรยากาศเมื่อมองดูหม่นหมองอย่างไรก็ไม่รู้แต่ถึงกระนั้น ก็ยังดีที่ระแวกบ้านเป็นบ้านเรือนของชาวบ้าน อีกทั้งยังติดกับร้านน้ำชาของอาแปะด้วย แป้งเสนอหน้าไปสวัสดีอาแปะอีกครั้ง ทำให้ชายชาวจีนถามแป้งว่า ลือยังไม่ไปหาผู้ใหญ่อีกหรือ สิ้นคำไม่ถึงอึดใจผู้ใหญ่ลีก็เดินเข้ามาในร้านของอาแปะ ทำให้ทั้งสองกล่าวทักทายด้วยรอยยิ้มทั้งคู่สนิทสนมกันอย่างเห็นได้ชัดก่อนที่แป้งจะขอตัวเข้าไปตรวจดูบ้านพักผู้ใหญ่ควักลูกกุญแจให้หญิงสาวก่อนที่เขานั้นจะเดินเข้าไปคุยกับอาแปะต่อแป้งรับมาแล้วก็ลากกระเป๋าเข้าไปภายในบ้านอย่างทุลักทุเล ทันทีที่เข้าไปข้างในหญิงสาวมองไปรอบๆเห็นข้าวของเครื่องใช้มีอย่างครบครันแต่น่าแปลกไม่มีฝุ่นจับเลยราวกับมีคนอาศัยอยู่ แป้งคิดในใจว่าคงเป็นเพราะผู้ใหญ่รู้ว่าตนจะมาจึงจัดการทำความสะอาดบ้านพักให้ ขนาดเตียงยังทำจากไม้เลยงั้นหรือแป้งวางของตนก่อนจะเดินสำรวจอีกครั้ง บ้านไม้ชั้นเดียวที่มีกำแพงติดกับร้านน้ำชาไม่มีแม้ทีวีหรือตู้เย็น กระทั่งแป้งเดินไปหลังบ้านเพื่อจะตรวจดูห้องน้ำห้องท่าเมื่อเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปข้างในมันก็ทำจากไม้ปรากฏว่าเป็นส้วมนั่งยองด้วยกับถังน้ำอีกใบหนึ่ง แป้งยืนหน้าแห้งเหตุว่าไม่เคยได้ใช้ส้วมนั่งยองพลางปลอบใจตัวเองว่า ทนอยู่ไม่กี่เดือนก็จะได้ออกจากที่นี่แล้ว จากนั้นแป้งก็ตรวจดูความมิดชิดของห้องน้ำนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไร แป้งจัดการปัดกวาดอีกเล็กน้อย ก่อนจะเดินไปดูที่หลับที่นอนอีกครั้ง ถึงขั้นเตรียมที่นอนปิกนิกให้เลยหรือ แป้งคิดในใจก่อนจะค่อยๆนั่งและทิ้งตัวลงนอนด้วยความที่เหนื่อยล้า เมื่อแป้งเอนตัวนอนพบกับขื่อบ้านทำให้หญิงสาวใจคอไม่ดีนักเหตุว่าภาพหนังผีที่ตนเคยได้ดูมามันแล่นเข้ามาในหัวมันเป็นจุดที่ผีนั้นชอบโผล่ออกมาตามพล็อตเรื่องของหนังผี แป้งจึงหลีกเลี่ยงที่จะนอนหงายเธอนอนเอียงข้างแทนเพื่อจะได้ไม่เห็นขื่อที่น่ากลัวนี้ กระทั่งพบกับหิ้งพระติดอยู่ตรงกำแพงแต่ทว่ากลับไม่มีพระ แป้งนอนจ้องอยู่เช่นนั้นใจก็คิดว่าคงจะทำเผื่อเอาไว้แต่ยังไม่ได้เอาพระมากระมัง พรุ่งนี้ค่อยไปขอหลวงพ่อสักองค์จะได้สบายใจขึ้น หัวของหญิงสาวถึงหมอนผนวกกับอาการเพลียจากการเดินทางไม่ได้หลับไม่ได้นอนอย่างเต็มที่ จึงทำให้เธอค่อยๆผล็อยหลับไป เสียงเหมือนกับกำลังมีใครร้องไห้ดังขึ้น แป้งค่อยๆลืมตามองต้นตอของเสียง ทว่ากวาดตามองเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ กระทั่งแป้งนอนหงายพบร่างหญิงสาวนั่งอยู่บนคือผมยาวปรกหน้า รายละเอียดที่เหลือแป้งยังไม่ทันได้มองเธอหลับตาปีใจหล่นไปที่ตาตุ่ม นั่นไง นั่นไงตามพล็อตเรื่องหนังผีเป๊ะเลยหนีหนีต้องหนี ใจแป้งกรีดร้องคิดวนอยู่ในหัว แป้งที่ยังหลับตาค่อยๆพลิกตัวคิดว่าประตูหน้าบ้านอยู่ไม่ไกลนัก หากใส่เกียร์หมาวิ่งก็น่าจะรอด เมื่อแป้งพลิกตัวตะแคงข้างเรียบร้อยแล้วหญิงสาวลืมตาเพื่อจะเตรียมตัววิ่งทว่าเมื่อแป้งลืมตา ใบหน้าชวนสยองพองขนมันก็จ่อตรงหน้าในระยะที่เผาขน ไร้ซึ่งลูกตาไร้ซึ่งริมฝีปากแป้งตาเบิกโพลงกรีดร้องออกมาดังสนั่นก่อนจะได้ยินเสียงเคาะประตูเสียงดัง ภาพตัดเธอลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ฝันไปหรือ แป้งคิดในขณะที่ตนยังนอนในท่าตะแคงแป้งหายใจแรงและเร็วทีเหงื่อแตกโสมกายทั้งที่ในบ้านไม้หลังนี้ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นัก แป้งไม่กล้าที่จะแหงนหน้าขึ้นไปมองขื่อไม้นั้นเสียด้วยซ้ำ กระทั่งเสียงเคาะประตูยังคงดังต่อเนื่องดึงดูดความสนใจของแป้งไปอย่างหน้าบ้าน แป้งไม่รอช้าดีดตัวรีบปรีไปที่ประตู ก่อนจะเปิดประตูออกไป พบว่าเป็นชิดที่กำลังยืนทำหน้าตางงงวย หน้าตาตื่นยังกับเห็นผีมาชิดกล่าวแป้งรีบบอกชิดทันทีว่า ก็เห็นนะสิ ชิดเริ่มทำหน้าตาตื่นเมื่อแป้งบอกว่าเห็นผีก่อนที่เขานั้นจะถามว่าเห็นที่ไหน แป้งได้ยินก็ไม่รอช้ายกมือชี้ไปทางคือโดยเธอไม่หันไปมองจุดนั้นเลยแม้แต่น้อย ชิดชะโงกหน้าเข้ามาแล้วค่อยๆแหงนหน้าขึ้นไปมองตามนิ้วที่แป้งชี้ ทันใดนั้นชิดก็ทำหน้าตาตกใจ แป้งที่เห็นใบหน้าของชิดเริ่มหน้าซีดและตกใจตาม ยังอยู่อีกหรือ แป้งกล่าวถามเด็กหนุ่มด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ชิดพยักหน้าแป้งเริ่มน้ำตาคลอทันที ทันใดนั้นเสียงหัวเราะคิกคักก็ดังขึ้นแป้งมองก็ปรากฏว่ามันคือไอชิดก่อนที่เขาจะพูดว่าตนนั้นล้อเล่นไม่เห็นมีอะไรเลยชิดกล่าวแป้งจึงสวนชิดทันทีว่า ไหนบอกว่าเห็นไงชิดก็สวนแป้งคืนว่า ก็เห็นนะสิเห็นคืออย่างไรล่ะแป้งหันกลับไปมองปรากฏว่ามันก็เป็นคือเปล่าๆไม่มีอะไรผิดแปลก แป้งถึงกับมีโทสะที่ชิดนั้นแกล้งตนก่อนจะพูดออกไปว่า แกล้ง2 ครั้งแล้วนะ ตนถามคนที่นี่หมดแล้ว พวกเขายืนยันว่าไม่มีเรื่องแปลกๆตามที่ชิดเล่า ชิดจึงพูดว่า หากครูแป้งคิดเช่นนั้นก็ดีแล้วจะได้สบายใจ สิ้นคำแป้งก็ถามชิดด้วยน้ำเสียงกระแทกกระตันว่า ตกลงมาทำอะไร ชิดจึงตอบว่าตนนั้นจะมาลาพอดีรถกำลังจะออกแล้วแป้งได้ยินเด็กหนุ่มกล่าวเธอค่อยๆยกแขนขึ้นมาดูนาฬิกาปรากฏว่าเป็นเวลาแค่เที่ยงกว่าๆเท่านั้น ชิดยกมือไหว้แป้งก่อนที่เขาจะเดินไป แป้งที่ฝันร้ายไม่อยากจะอยู่ในบ้านจึงเดินตามชิดไปด้วย รถโดยสารกำลังเตรียมพร้อมที่จะออกเสียงเหยียบคันเร่งดัง 2-3 ครั้ง ปล่อยกลุ่มควันออกมาจากท่อไอเสีย พร้อมกับเสียงตะโกนดังตามมาว่าไอชิด รถจะออกแล้วรีบกลับมาทำการทำงาน ชิดไม่รอช้าเมื่อชายผู้เป็นหัวหน้าเรียกตน เขารีบวิ่งปรี่ไปที่รถโดยสารทันที จังหวะนั้นแป้งตะโกนตามหลังไปว่า ขอให้ชิดเจอผีเองเวรกรรมชอบแกล้งตนนัก แป้งกล่าวพลางยกมือไหว้จบท้ายประโยคด้วยคำว่าสาธุ ทว่าชิดนั้นกลับมาแลบลิ้นปลิ้นตาใส่ แป้งส่ายหัวกับเด็กหนุ่มคนนี้มันเกินเยียวยาจริงๆ จากนั้นรถโดยสารค่อยๆขับออกไปพร้อมกับสัมภาระที่เต็มคัน จนต้องเอามาวางไว้บนหลังคารถ แป้งยืนมองตามหลังรถโดยสารที่จากไปใจหายว่าต้องอยู่ที่นี่จริงๆจู่ๆลมปริศนาค่อยๆพัด ในจังหวะที่แป้งกำลังมองรถโดยสารลมมันหอบฝุ่นผงขึ้นมาด้วยที่ว่าถนนนี้เป็นดินแดงจึงทำให้ฝุ่นเข้าตาหญิงสาวจนแป้งต้องยกมือขึ้นมาขยี้ตาทว่าวินาทีนั้นเองแป้งสะดุ้งเหตุว่าตาของเธอเหมือนกับเห็นเงา เงาของคนนั่งอยู่บนหลังคาแป้งกระพริบตา 2-3 ครั้งก็จะมองให้มันดีๆอีกครั้ง ปรากฏว่าแป้งนั้นตาฝาด รถโดยสารค่อยๆไกลออกไป แป้งถอนหายใจพลางคิดในจิตว่า คงต้องเลิกหมกมุ่นเรื่องผีๆสางๆบ้าจนเก็บเอาไปฝันแล้วแป้งคิดก่อนจะเดินไปที่ร้านน้ำชาข้างๆอีกครั้ง ตอนนี้ร้านน้ำชากลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไปแล้วยังมีอาแปะคนเดิมที่ยังคงทำหน้าที่เป็นพ่อค้า แป้งยืนงงกับร้านที่เปลี่ยนไป อาแปะเห็นแป้งก็รีบเรียกหญิงสาวทันที แปะ ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยหรือชายชราชาวจีนพยักหน้ากว่าจะพูดว่าแน่นอน ช่วงเช้าเป็นร้านน้ำชาแต่เที่ยงก็เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว ลึกคงหิวแล้วเอาสักชามไหม อาแปะกล่าวทำให้แป้งพูดขึ้นว่า สมกับเป็นชาวจีนจริงๆขยันขันแข็งแปะทำธุรกิจผูกขาดหมู่บ้านนี้ครบวงจรเลยนะ สิ้นคำอาแปะก็พูดขึ้นว่า แน่นอน อ้วไม่ชอบอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆแล้วเหมือนจะเครียดน้ำชาก็ยังมีนะ แป้งถึงกับปรบมือให้กับชายชาวจีนผู้นี้ ก่อนจะสั่งก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง แปะไม่รอช้า รีบทำหน้าที่ทันที ระหว่างนั้นแป้งมองไปทั่วร้านไม่เห็นผู้ใหญ่ลีจึงถามกับอาแปะไป ชายชาวจีนบอกว่าแกนั้นกลับไปแล้วส่วนกุญแจรถมอเตอร์ไซค์อยู่บนโต๊ะนั้น หรือจ๋อจ๋อก่อน เดี๋ยวอ้วเอาก๋วยเตี๋ยวไปให้แป้งเดินไปนั่งที่โต๊ะอันมีกุญแจรถมอเตอร์ไซค์วางอยู่ ไม่นานนักก๋วยเตี๋ยวก็มาเสิร์ฟพร้อมกับอาแปะมานั่งตรงข้ามแป้ง หญิงสาวคว้าตะเกียบขึ้นมาจะคีบเส้นเข้าปาก อาแปะก็ถามเรื่องโรงเรียนแล้วความคิดเห็นเกี่ยวกับหมู่บ้านนี้แป้งวางตะเกียบลงก่อนจะพูดให้ฟังแปะพยักหน้าและแป้งก็คีบเส้นขึ้นมาอีกครั้งทว่าแปะก็ถามอีกว่าอยู่ได้ไหมแป้งวางตะเกียบลงอีกครั้งก่อนจะบอกว่าอยู่ที่นี่ได้ ถึงจะลำบากหน่อยก็เถอะสิ้นคำแป้งคีบเส้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอาแปะจะอ้าปากพูดอีกแป้งสวนก่อนที่ชายชราชาวจีนคนนี้จะพูดออกมา ว่าจะได้กินไหมแปะ แปะยิ้มแห้งๆก่อนจะลุกขึ้นไปทำก๋วยเตี๋ยวต่อเหตุว่ามีลูกค้าขาประจำมาพอดีแป้งไม่รอช้ากลัวอะไรจะมาขัดจังหวะการกินก๋วยเตี๋ยวนี้อีกเธอสูดเส้นเข้าปากเสียงดัง ทันทีที่เส้นหมี่สีขาวเข้าปากแป้งถึงกับตาโตคิดในใจว่าอร่อย ไม่คิดว่าก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้านที่ไกลปืนเที่ยงแบบนี้มันอร่อยนัก น้ำซุปที่กลมกล่อมให้รสชาติที่หวานจากน้ำต้มกระดูกต้มมันอย่างประณีตมันเคลือบเส้นหมี่ขาวนุ่มๆที่ลวกได้อย่างไม่แข็งเกินและไม่เละเกินนี้ได้อย่างพอดีพอดีอีกทั้งน้ำซุปใสเสียจนแทบจะไม่เห็นฟองน้ำมันลอยเลยไม่มีความรู้สึกที่เลี่ยนเลยสักนิดแป้งไม่รอช้าคีบเนื้อหมูก้อนกับถั่วงอกขาวๆอวบๆขึ้นมาพร้อมกันก่อนจะใส่เข้าไปในปากความกรอบของถั่วงอกอวบๆทำให้ได้ยินเสียงขณะเคี้ยวมันตัดกับเนื้อหมูสับที่นุ่มๆหนึบๆได้อย่างดี ทว่าเมื่อเคี้ยวดีๆมันอร่อยกว่าเนื้อหมู เหมือนกับเนื้อชั้นดีอย่างไรอย่างนั้นไม่มีกลิ่นสาบเลยแม้แต่น้อยมีแต่ความหอมของน้ำซุปจนแป้งกินหมดชาม แม้แต่น้ำซุปก็ไม่เหลือ อาแปะเดินมาหาแป้งพอดี หญิงสาวไม่รอช้ารีบถามเคล็ดลับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวชามนี้ทันที ด้วยที่ว่าที่นี่มันไม่มีตู้เย็นทำไมเก็บเนื้อหมูได้สดขนาดนี้ แปะได้ยินก็ยิ้มออกมาก่อนจะพูดออกมาว่า มันเป็นเคล็ดลับของตระกูลอ้ว อ้วบอกไม่ได้หรอก สิ้นคำแป้งก็ถามเรื่องเนื้อหมูสับเพราะว่ามันอร่อยกว่าเนื้อหมูที่เคยกินมาอีกทั้งยังรู้สึกได้ถึงความสด มันไม่มีกลิ่นสาบเลยแปะจึงบอกว่ามันก็ต้องสดสิ เมื่อเนื้อมันเข้ามาวันนี้พอดี เห็นแบบนี้ที่นี่เองก็มีน้ำแข็งนะ เชษมันเอามาส่ง แป้งฟังก็ทำหน้าตาคิ้วขมวดอาแปะก็อธิบายต่อทันทีว่า เชษก็คนขับรถโดยสารอย่างไรล่ะ เขาขนมาให้ในทุกๆครั้งที่เข้ามาที่นี่ อ้วมีที่เก็บอยู่ข้างหลังบ้านนะ มีให้กิน 2-3 วัน หลังจากนั้นก็เป็นก๋วยเตี๋ยวผักและเนื้อสัตว์ป่าที่หาได้แถวๆนี้ อย่างไรที่นี่นั้นก็ต้องพึ่งชายคนนั้นแหละ แป้งได้ยินก็พยักหน้าเข้าใจแล้วว่าทำไมเนื้อหมูสด แต่คำหนึ่งของอาแปะทำให้แป้งนั้นถึงกับต้องถามว่า เนื้อสัตว์ป่า นี่ไม่ใช่เนื้อหมูใช่ไหมแป้งถามแปะยิ้มก่อนจะพูดว่า ก็ไม่ใช่นะสิแป้งตาโตตกใจ รีบถามทันทีว่ามันเนื้ออะไร แปะทำท่าทีเฉยๆจนแป้งเค้นถามจนเหนื่อยปากคิดว่ามันจะเป็นเนื้ออะไรก็ช่างอย่างน้อยอิ่มท้องอร่อยและราคาย่อมเยาถือว่าก็ดีแล้วล่ะ หากรู้ว่าเป็นสัตว์อะไรประเดี๋ยวจะไม่กล้ากินขึ้นมาอีกอยู่ลำบากแน่เมื่อคิดได้เช่นนี้แป้งจึงตัดสินใจถามเรื่องสมโชคคนสติไม่ดีที่อยู่ที่วัด ชายชราชาวจีนคิดก่อนจะพูดออกมาว่า อ๋อไอ้สมโชคงั้นนะหรือ สมัยก่อนมันก็เป็นคนสติดีๆนี่แหละ แต่หลังจากมันสูญเสียลูกเมียจากอุบัติเหตุหล่นเหวจากหลังหมู่บ้านนั่นน่ะ มันก็กลายเป็นคนบ้าไปเลยอย่าไปสุงสิงกับมันมากนักเอาแน่เอานอนไม่ได้กับคนบ้าเนี่ย สิ้นคำแป้งก็พยักหน้าแต่ใจนั้นคิดว่าสมโชคน่าสงสารเอาไว้ซื้อขนมไปฝากบ่อยๆแป้งสนทนากับอาแปะไปอีกพักหนึ่งจนเวลาล่วงเลยผ่านไปถึงยามเย็นแป้งขอตัวกลับที่พัก ด้วยที่คิดขึ้นได้ว่าต้องโทรบอกที่บ้านว่าถึงจุดหมายปลายทางแล้ว หญิงสาวลาชายชราชาวจีนมายืนหน้าบ้านของตนพลางควักโทรศัพท์ออกมา ใจสวดภาวนาขอให้มีสัญญาณแล้วมันก็มีสัญญาณจริงๆ แม้มันจะไม่เต็มแต่ก็พอจะใช้งานได้ แป้งไม่รอช้าโทรหาแม่ทันที เธอบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังแม่อวยพรขอให้แป้งนั้นปลอดภัยและอดทนประเดี๋ยวก็ได้กลับมาทำงานในเมืองแล้ว แป้งคุยไปน้ำตาซึมไปเหตุคิดถึงครอบครัวมาอยู่ตัวคนเดียวในที่ห่างไกล กระทั่งแม่บอกแป้งว่ายายอยากจะคุยด้วยแกพูดเสร็จแกก็ส่งโทรศัพท์ให้ยายทันที ด้วยที่ยายแป้งอายุมากสติแกหลงหลงลืมลืมไปบ้างแต่ก็ยังพอคุยได้ จู่ๆยายก็พูดขึ้นว่า พระอยู่ในกระเป๋านะลูกอย่าลืมเอามาห้อยคอ กลางค่ำกลางคืนสวดมนต์ด้วย แป้งรับปากแต่ทันใดนั้นเองมันก็มีเสียงซ่าๆดังแทรกเข้ามาในโทรศัพท์แป้งเรียกยายอยู่ 2-3 ครั้งทว่าก็ไม่มีเสียงยายมีแต่เสียงซ่าๆวินาทีที่แป้งจะวางโทรศัพท์มีประโยคหนึ่งพูดออกมาว่า ออกไปซะ แป้งได้ยินถึงกับตาเบิกโพรงเหตุว่ามันชัดมากแล้วเสียงนั้นก็เป็นผู้หญิงที่มีอายุน้อยๆแต่น้ำเสียงมันดูแข็งกร้าวแป้งรีบฮัลโหลฮัลโหลใครน่ะ ทว่าก็ไม่มีเสียงใดตอบกลับมาจนเสียงยายกลับมาอีกครั้งแกถามว่าได้ยินไหมแป้งยังคงสับสนปากรับคำยายว่าได้ยิน ยายย้ำคำอีกครั้ง อย่าลืมห้อยพระนะอย่าลืมอย่าลืม ยายกล่าวเสียงแข็งแป้งงงว่ายายนั้นเป็นอะไร กระทั่งได้ยินเสียงของแม่ตนพูดกับยายว่า แม่เป็นอะไรเนี่ยก่อนจะมาคุยกับแป้งแล้วก็บอกว่าโชคดีนะลูกคุณยายเลอะเลือนอีกแล้วจากนั้นสายก็ตัดไป เป็นเวลาเดียวกันที่พระอาทิตย์จะตกดินพอดีจนท้องฟ้านั้นเป็นสีส้มแล้ว ทันใดนั้นก็มีเสียงชายคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า กลับเข้าบ้านไปซะ แป้งหันไปมองชายที่พูดพลางพยักหน้ารับคำใจนั้นงงๆมองตามหลังชายชาวบ้านที่กำลังเร่งรีบคนนี้ แป้งมองไปรอบๆเห็นว่าตอนนี้ทุกคนเข้าบ้านกันหมดแล้ว แปลกคนนักแป้งบ่นลอยๆก่อนที่จะค่อยๆเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็ปิดประตู เป็นเวลาเดียวกันที่พระอาทิตย์ตกดินพอดีจนความมืดเข้ามาแทนที่ เฮ้ยขนลุกจริงๆ แป้งบ่นหลังจากปิดประตู เอาล่ะครับในฝันแป้งนั้นเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า หรือว่าเธอจะคิดมากไปเอง เรื่องที่ชิดเล่ามาเป็นเพียงแค่เรื่องล้อเล่นที่เขาแต่งขึ้นหรือ เหตุการณ์แปลกๆกำลังเกิดขึ้นรอบๆตัวของแป้งมันคืออะไรกันแน่โปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านผีพิธีกรรมประหลาดหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ